ไปโดมโดมไปข้างหน้าข้างหน้า เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปให้น้องกัน
เชิญค่ะ มาอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะของแกมแม่เก้า โครงการนี้เป็นโครงการที่ที่ได้ดูโฆษณาไหมคะของท่านนายกที่พูดถึงเรื่องไทยเข้มแข็งนะคะ อันนี้ก็เป็นโครงการของไทยเข้มแข็งเนี่ยแหละค่ะ เนื่องจากว่าโครงการของแกแม่เก้าเนี่ยกปทนะคะที่ทางพัฒนาชุมชนเนี่ยได้สำรวจปลูกหญ้าก็เลี้ยงแพะนะคะ ถามได้ค่ะถามมีสงสัยไหม
บอกบอกนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาให้เขาเอาคืนหมดอ่ะไม่ได้ให้ฟรี
ค่ะมี
เป็นเงินหมุนเวียน
อันนี้อันนี้ต้องยอมรับเงื่อนไขอันนี้นะว่า ในโครงการอันนี้เขาจะมีการเขาเรียกเหมือนกับคราวที่แล้วเนี่ยไม่รู้ว่าที่นี่มีสายยายรักไหมพี่ อ่าแบบเดียวกันเลยเจ้าหน้าที่เขาจะลงไปดูให้ถึงที่เสร็จแล้วเนี่ยใครไม่ทำจริงเนี่ยริบคืนหมดเลย ต้องบอกนะคะว่าโครงการนี้เขาจะลงไปดูจริงๆลงไปดูจริงๆว่าทำจริงไหม ทำแล้วเป็นไงทิ้งๆขว้างๆหรือเปล่านี่ลงไปดู
กับสำนักงานนะครับได้มาพบปะพูดคุยกับพี่น้องเมื่อกี้มีแพะนะมีแพะมีวัวมีปลานะครับตอนนี้เราก็มาพูดกันเรื่องแต่กองทุนบอกไว้ก่อนนะไม่มีโครงการเลี้ยงปลาในสวนยางนะ สองสองร้อยตารางเมตรอย่าไปขุดในสวนยางที่ขอสงเคราะห์นะครับเดี๋ยวกองทุนตัดนะครับตัด ก่อนว่าก่อนอื่นนะใครมีสวนยางบ้างลองยกมือดูครับใครมีสวนยางบ้าง เอาถามอย่างนี้ดีกว่าใครไม่มีสวนยาง น่ะ ยังไม่มีใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอโครงการสอบตนะครับจะมีปลูกยางในที่ว่างแต่ยังไม่มานะตอนนี้นะอบตอยู่ครับ เอาเอาเอาของผมหลักๆก่อนนะครับ สวนยางที่ท่านมีอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นสวนยางแก่หมายความว่าไงสวนยางสิบปีสิบปีแก่ไหมสิบปี คนอายุสิบปีแก่ยังครับยังนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสวนยางแก่ก็ต้องยี่สิบห้าปีขึ้นไปสามสิบปีนั่นคือแก่แต่ยี่สิบห้าปีเนี่ยกองทุนตั้งไว้ว่ายางเนี่ยต้องอายุอย่างน้อยยี่สิบห้าปีแต่ในคนบ้านเราใช่ไหมครับ กรีดกันทุกเช้ากรีดทุกวันนะวิธีการกรีดก็ตะกี้เกียดหน่อยก็ลาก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 นะเพราะนั้นมันจะกรีดหน้าสองไม่ได้กองทุนเลยเพิ่มขึ้นมาว่านอกจากว่ายางจะอายุยี่สิบห้าปีแล้วคือเป็นยางหน้ากรีดเสียหายคือกรีดไม่ได้แล้วอ่ะน้ำยางมันไม่ออกทำไงก็ไม่ออกแล้วไปที่กองทุนนะครับไปที่กองทุน ไปขอทุน สำนักงานนะฮะตอนนี้กองทุนให้ ไร่ละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับแต่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนั้นที่ให้ มันก็ต้องมีกฎเกณฑ์นะฮะที่จะไปขอได้ต้องมาอยู่ในพื้นที่ป่าสงวน ซึ่งจะอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยทางกองทุนเช็คได้นะฮะหลังจากสปีตาก็มาวัดแล้วเนี่ยเขาจะพาไปเช็คกับทางป่าไม้ ซึ่งสามารถเช็คได้ว่าอยู่ในเขตป่าสงวนหรือเปล่าเขตป่าสงวนนะครับ ยางของเราเนี่ย พื้นที่ที่เราปลูกยางที่เป็นยางแก่เนี่ยอย่างน้อยต้องสองไร่ พอนัดวันได้แล้วเราจะมาวัด พอเมื่อมาวัดแล้วเนี่ยจะกลับไปก็จะไปออกแผนที่มาให้ มันจะได้กี่ไร่กี่ไร่เนี่ยก็จะรู้หลังจากวัดแล้ว นะครับ เมื่อวัดเสร็จแล้วนะครับ ทางสำนักงานก็จะบอกว่า ให้ไปโค่นนะครับ ให้โค่นยางซะนะครับ ให้โค่นยาง แล้วก็ปลูกยาง ทีนี้พอถึงขั้นตอนของการโค่นนะครับ มันจะมี เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยบางพื้นที่นะครับผมเพิ่งมาเมื่อเดือนที่แล้วเองนะฮะบางพื้นที่ ตอนนี้มันเหตุการณ์มันไม่ค่อยดี ผมเข้าไม่ได้นะฮะผมพอผมเข้าไม่ได้ทางกองทุนก็เลยมีมีมาตรการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไว้ก็คือ ถ้าเป็นนสสามอหรือเป็นโฉนด ถ้าไปขอทุน ไปขอทุนยื่นขอทุนแล้ว แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่มาวัด ยังไม่ยอมมาวัดนะฮะ คือไม่กล้ามาว่างั้นนะเจ้าหน้าที่บางทีก็มีลูกมีเมียนะฮะอย่างผมนี่ก็ ผมมันไม่เท่าไหร่กลัวเมียจะเป็นไม้นะผมว่าไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ พอเรามาวัดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าวัดไม่ได้ แต่ว่าเราเจ้าของสวนคือเกษตรกรอยากจะขายไม้ สวนข้างๆพอดีเลย เราก็จะขายพร้อมกัน ถ้าเป็นแบบนั้นให้ไปที่กองทุน นะครับ ไปขอโค่นก่อน กองทุนจะมีเอกสารให้กรอกขอโค่นก่อนสำรวจรังวัด อันนั้นก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้ายังไม่สำรวจรังวัดจากกองทุนนะครับ ถ้ายังไม่ขอโค่นก่อนนะ อย่าไปโค่นนะครับพอพอปีตาเขามาวัดแล้วถ้าโค่นแล้วเนี่ยแล้วไม่ได้ไปขอกองทุนก่อนเนี่ยเราจะไม่ให้ ทีนี้ถามว่าทำไม ทำไมกองทุนถึงให้เฉพาะคนที่มีสวนยางแก่แล้วขอทุนทำไมกองทุนนอกเรื่องนิดหนึ่งนะจากการบอกนอกพูดถึงเรื่องพันยางนิดหนึ่งความแตกต่างนะความแตกต่าง ความแตกต่างของยางสองพันนี้นะครับ พันหกศูนย์ศูนย์เนี่ย จะให้น้ำยางน้อยกว่า พันสองห้าหนึ่งหรือพันนาทวีนะครับให้น้อยกว่าให้น้อยกว่าเยอะนะให้น้อยกว่าเยอะเลย ต่างกันถ้าเฉลี่ยต่อไร่ต่อปีนี่ต่างกันเป็นร้อยกิโล นะครับ แต่ทำไมถึงยังไม่ค่อยมีใครปลูกสองห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่งมันพันนาทวีนะผมขอใช้คำว่าพันนาทวีนะครับก็หมายถึงสองห้าหนึ่งให้พี่น้องเข้าใจง่ายๆพันนาทวีเนี่ยมันจะต้องปลูกพื้นที่ราบ ถ้าเป็นที่เขาเนี่ย เป็นที่เป็นเนินเนี่ย จะไม่ดีเพราะว่าพันนาทวีเนี่ยทรงพุ่มเขาจะใหญ่ คือพุ่มมันจะใหญ่ถ้าเหมือนหกศูนย์ศูนย์พุ่มมันจะสวยใช่ไหมครับขึ้นไปตรงเลยแต่นาทวีเนี่ยมันจะใหญ่มันจะเอียงซ้ายเอียงขวาคือพุ่มของมันเนี่ยซ้ายกับขวาจะไม่เท่ากันทีนี้ถ้าอยู่บนที่เนินเขาโดนลมเนี่ยมันจะล้มนะครับมันไม่ได้ balance ไม่ balance ก็เลยแนะนำให้ปลูกบนที่บนที่ราบ แล้วก็อย่างที่สองก็คือหกศูนย์ศูนย์เรากรีดทุกวัน แต่ไม่เป็นไรแต่นาทวีต้องกรีดวันเว้นวันนะ กรีดวันเว้นวันแต่เมื่อรวมผลผลิตในหนึ่งปีจะได้เยอะกว่า คือรวมในหนึ่งปีนาทวีจะได้เยอะกว่า ซึ่งตรงนี้เราก็แนะนำไปแล้วแต่ว่าพี่น้องจะถนัดแบบไหนนะครับ แล้วแต่ว่าจะถนัดแบบไหน แล้วก็นาทวีเนี่ยให้